ก็ถ้าก้อนมันเกิดขึ้นมาเขาก็จะมีอาการแขนขาอ่อนแรงหายใจไม่สะดวก ค่ะถ้าไม่ผ่าก้อนเนื้อออกเขาก็จะแย่ค่ะพอหลังๆมาก็ อยู่ได้ประมาณสักสี่ห้าเดือนก้อนมันก็โตไวขึ้น
เจ็ดปีกับการผ่าตัดหกครั้งของน้องอภิญญาบุญเมือง ด้วยวัยเพียง สิบสี่ ปี ที่ต้องป่วยด้วยเนื้อร้าย งอกเกาะก้านคอและแกนสมอง เมื่อสมองถูกตัดทิ้งจากการตัดชิ้นเนื้อร้ายไปมากถึงหกครั้ง วันนี้น้องอภิญญาจึงพิการเดินไม่ได้ ปอดแฟบ หายใจเองไม่ได้สาเหตุเพราะเนื้อร้ายเกาะที่แกนสมองและกดระบบประสาทการหายใจ จนทำให้วันนี้ทุกนาทีที่หายใจเข้าออกต้องพึ่งเครื่องทำออกซิเจน
รายการบุญไม่จำกัดเคยมาช่วยเหลือในตำบลสาแดงอยู่อะค่ะ ประมาณสี่ปีที่แล้วอะค่ะ เป็นครอบครัวที่น่าสงสารเนี่ย ก็เลยโทรไปพูดคุยกับทางบริษัทอะค่ะ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่เร็วก็ลงมาดำเนินการให้อะค่ะ
เจ็ดปีที่ลูกต้องทุกข์ทรมานจากมะเร็งร้าย ทั้งพ่อสนธยาบุญเมือง และแม่บุญทรัพย์ผันรอดต้องสู้ยืนหยัดและเป็นกำลังใจให้ลูก เมื่อแม่ต้องออกจากงานมาดูแลน้องอภิญญา พ่อรับจ้างขับรถจึงไม่พอกับค่าใช้จ่ายดูแลรักษาน้องอภิญญา นับหมื่นต่อเดือน แม้แต่เครื่องช่วยชีวิตก็ได้รับการบริจาคมาจากเพื่อนบ้านที่เมตตา หากโชคร้ายวันไหนไฟดับ พ่อก็ต้องอยู่ช่วยแม่ดูแล ลมหายใจของน้องอภิญญา เพราะชะตาชีวิตของน้องอภิญญาในวันนี้ อยู่ได้บนค่าใช้จ่ายกับเครื่องพยุงชีวิต
ก็สงสารลูก ก็ผ่าแต่ละหนนั่นก็เป็นวันนะคะ เวลาเข้าห้องผ่าตัดทิ้งเราก็สงสารเขา
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท คณะผู้บริหารร่วมสมทบ ห้าพัน บาท และคณะผู้มีจิตเมตตาร่วมสมทบอีก เจ็ดพัน บาท เมตตาและสงสารน้องอภิญญา ร่วมเป็นกำลังใจต่อลมหายใจให้น้องผู้น่าสงสาร